ฉันคงจะโชคดี ยิ่งกว่าใคร
ไอ้ทูบมึงอยู่ไหนไอ้เด็กเปรตออกมานี่ไอ้ทูบ
เชี่ย เกิดอะไรขึ้นนะครับ แม่ทูบกับพ่อเลี้ยงมาที่นี่อะบอสผมว่าเรารีบไปกันเถอะ เกิดเรื่องไม่ดีขึ้นแน่เลยอะ
มึงทำให้กูอับอายขายขี้หน้าชาวบ้านก็รู้กันหมดแล้วว่าไอ้ลูกบ้านเนี้ยมันขี้คุก
คุณครับ กรุณาอยู่ในความสงบด้วยนะครับที่นี่เป็นสถานที่ราชการ
ใครลูกมึงวะ
พี่ใจเย็นก่อนเดี๋ยวถามลูกมันก่อนว่าเกิดอะไรขึ้น
เย็นงั้นเหรอมึงดูลูกมึงสิมันทำอะไรลงไป
ญาติผู้ต้องหาครับผมว่าเชิญออกไปสงบสติอารมณ์ข้างนอกก่อนจะดีกว่านะครับ
เกิดอะไรขึ้นครับแม่
เพราะมึงใช่ไหมที่ทำให้ทูบมันเสียคนเนี่ยฮะ มึงจะทำอะไรเนี่ยพวกมึงจะรุมกูเหรอตำรวจครับจับมาเลยครับมันจะทำร้ายผมตำรวจอย่าคิดว่ากูมานี่เพื่อช่วยมึงนะกูมาสมน้ำหน้ามึงไอ้เด็กเปรตสักวันมึงต้องตายในคุกนี่แหละ
ใครกันแน่ต้องตายในคุก
ทูบพูดอะไรของมึงเนี่ย
คนที่ข่มขืนพี่กูจนฆ่าตัวตายอ่ะมันต่างหากที่ต้องตายในคุก พี่เชพี่หาคำตอบมาตลอดใช่ปะว่าทำไมพี่เทียนถึงฆ่าตัวตายเพราะมันไงไอสารเลวนั้นเป็นคนทำ เพราะมันไงสารเลวนั้นเป็นคนทำมันไงพี่หาคำตอบมาตลอดใช่ปะว่าทำไมพี่เทียนถึงฆ่าตัวตาย
เช เชคิดว่าคนเราเนี่ยมีชีวิตอยู่ไปเพื่ออะไรหรอ
อืม เพื่อมีความสุขมั้ง
แล้วถ้าไม่มีทางมีความสุขอะ เขาสามารถตายได้ปะ
เฮ้ยเทียน เป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะ ทำไมถามแบบนี้อ่ะ
เปล่าอะ พอดีเราเห็นข่าวคนฆ่าตัวตายบ่อยก็เลย อยากรู้
อืม เราว่า ทุกคนก็คงมีเหตุผลของตัวเองแหละ
นั่นสิ สำหรับบางคนเนี่ย การที่จะมีความสุขเนี่ยคงไม่ใช่คำตอบสุดท้ายของชีวิต เพราะเขาแค่ต้องการที่จะหลุดพ้นจากความทุกข์ความทรมาน แค่นั้นคงพอมั้ง
ทำไมมึงถึงไม่ยอมบอกกูวะทูบ
ผมแค่อยากปกป้องพี่เทียนอะ ไม่อยากให้ใครมาสมเพชว่าโดนพ่อเลี้ยงตัวเองข่มขืนซ้ำๆต้องฆ่าตัวตาย
ข่มขืนซ้ำๆเหรอ
สามปี สามปีที่พี่เทียนทนอยู่กับเหตุการณ์นั้น ผมพยายามบอกให้เขาบอกพี่ หรือบอกใครก็ได้ช่วยเราได้ เขาก็ไม่ยอมบอก
ทำไมมันถึงเป็นแบบนี้วะ
ผมขอโทษนะพี่ที่ทำให้ชาวบ้านเข้าใจผิดว่าพี่เป็นคนทำอะ ทั้งที่ผมก็รู้อยู่แก่ใจ แต่พี่เทียนเขาขอไว้อะ เขาไม่อยากให้พี่รู้เรื่องนี้ เขากลัวพี่จะรังเกียจ ที่เขาไม่รับรักพี่อะ ไม่ใช่เขาไม่รักพี่นะ แต่เขารู้สึกว่าตัวเองสกปรก ไม่คู่ควรกับพี่
ผมว่าวันนี้ทุกคนเหนื่อยกันมากแล้วนะครับ เราแยกย้ายกันไปพักผ่อนดีกว่า ทูบ เดี๋ยวพี่เอาชุดให้เปลี่ยนนะ แต่ว่าคอนโดพี่มันมีห้องนอนแค่ห้องเดียว
ผมนอนโซฟาได้ครับไม่เป็นไร
ถ้างั้นรีบไปพักผ่อนดีกว่านะครับ ด้านโน้นมีห้องน้ำอีกห้องหนึ่ง
ครับ
เช เราไปอาบน้ำแล้วนอนกันดีกว่านะครับ พรุ่งนี้เราค่อยว่ากันใหม่
รอมันเข้าคุกได้ไหมอะครับบอส เราจับมันเข้าคุกได้ไหมอะ
เรื่องนี้ ผมต้องปรึกษาทนายอีกที แต่ผมพูดตรงๆนะเหตุการณ์มันผ่านไปนานมากแล้วครับหลักฐานต่างๆอ่ะ มันก็หายไปกับร่างของเทียน
แล้วถ้าเรามีพยานที่เห็นเหตุการณ์นะครับ เราจะมันเข้าคุกได้ไหม
นี่เราไม่ได้นอนกันมาเกินยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วนะครับ
ผมไม่รู้ว่าผมจะสงสารเทียนเรื่องไหนก่อนดีครับบอส เรื่องที่โดนพ่อเลี้ยงข่มขืน หรือเรื่องที่แม่แท้ๆรู้ว่าลูกสาวตัวเองโดนข่มขืน แต่ก็ปิดหูปิดตาทำเป็นมองไม่เห็นน่ะ
ป่านนี้เทียนคงไปเกิดในครอบครัวที่อบอุ่น หรือไม่ก็กลายเป็นนางฟ้าอยู่บนสวรรค์ไปแล้วนะครับ สิ่งที่เราควรทำตอนนี้ ไม่ใช่มานั่งเสียใจกับเหตุการณ์ที่เราไม่สามารถแก้ไขอะไรได้อีก แต่คือการทวงความยุติธรรมให้เทียน และจับคนผิดมาลงโทษ ในสิ่งที่ตัวเองได้ทำไว้นะครับ
ผมทำแน่ครับบอส
เก่งมากครับ
ไม่ได้เก่งอะไรเลยครับบอสบอสนั่นแหละครับที่เก่ง ถ้าไม่ได้บอสอะ ป่านนี้ไม่รู้ว่าไอ้ทูบจะได้ออกมาเมื่อไหร่ ตัวผมเองก็ คงทำอะไรไปไม่ได้มากกว่า นั่งอยู่กับมันที่สอนอครับ ขอบคุณนะครับบอส ที่ไม่ทิ้งผมอะ
ถ้างั้นพักผ่อนนะครับ บ่ะ นอนไม่หลับเหรอครับ หรือว่าโซฟาไม่สบาย เข้าไปนอนในห้องด้วยกันไหม
ไม่เป็นไรครับ แล้วพี่ออกมาทำอะไร
พี่หิวน้ำน่ะ
พี่เชนอนแล้วเหรอ
อืม หลับไปแล้วเหรอครับ ขึ้นเตียงไปก็หลับเลยอะ สงสัยคงเพลียมาก
ผม ขอโทษนะที่เคยพูดจาไม่ดีใส่
พี่คุณน่ะ เขาขอโทษแทนคุณไปหมดแล้วล่ะครับ ผมไม่ถือสาหรอก
ก็แค่คิดแบบเด็กๆอะ กลัวพี่เชจะเลิกรักพี่เทียน กลัวพี่เทียนจะถูกลืม
ไม่มีวันนั้นหรอกนะครับ เชไม่เคยลืมเทียน เธอจะอยู่ในใจเชตลอดไป
ถ้าพี่เทียนอยู่ในใจพี่เช แล้วพี่อะ คือใคร
พี่เหรอ ถ้าเขาอนุญาตอะ ก็คงเป็นปัจจุบัน หรือไม่ก็อนาคตมั้ง ไม่รู้สิ ของแบบนี้มันต้องใช้เวลา เรียนรู้ไปเรื่อยๆ
ผมขอบคุณพี่มากนะที่พี่ช่วยผมอะ ถึงพี่จะช่วยผมเพราะพี่เชอะ แต่ขอบคุณมากจริงๆ
พี่ยินดี
ไปไหนมาครับ
ไปกินน้ำนะครับ
แล้วไอ้ทูบนอนได้ไหมอะ
สบายครับ คุณไม่ต้องเป็นห่วงนะ
บอกครอบครัวใช่ไหมครับ ไปเจอกันครับบ๊ายบาย รู้ตัวนะว่าหล่ออะแต่ไม่ต้องมองขนาดนี้เลย
มึงหายไปไหนมา?